ช่วงบ่ายก็มาเพิ่มอีก3ท่านนะครับก็เป็น20นะครับ เมื่อเช้านี้ผมอ่านไปแล้ว17ท่าน อีก3ท่านนะครับเลขที่18นะครับนางสาวสุมนาพันไพโรจน์19นะครับนายไกรเดชบุญนาค และ20นางอมรพันธ์อุ่นสุวรรณนะครับ ก็ทั้งหมด20ท่านในวันนี้นะครับ หลังจากนี้ไปถึง 16:30 น่าจะไม่มีข้างล่างก็ไม่มีคนรออยู่เลยนะครับสำหรับท่านผู้ว่าที่สมัครอายุมากที่สุดนะครับก็อายุ72ปี นะครับแล้วก็อายุน้อยที่สุด43ปีครับ เป็นผู้ชายนับแล้วน่าจะ ผู้หญิงน่าจะ6ท่านนะแล้วก็ผู้ชาย14ท่าน นะครับ สำหรับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับช่วงนี้มีผู้สมัครทั้งสิ้น343คนครับ นะครับส่วน เขตที่สมัครมากที่สุดนะครับ มีเขต9คนนะครับ9คนมีเขตธนบุรีจอมทอง วังทองหลางนะครับ9คน นะครับมีแค่นั้นนะครับส่วนเขตที่ สมัครน้อยที่สุดนะครับมี5คนครับมีอยู่เขตเดียว คือเขตดุสิตไม่ใช่ครับเขตดุสิตและเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายครับ5คน นะครับทั้งหมด343คนในวันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ก็จะมี เมื่อหลังจากการปิดรับสมัครเนี่ย